เริ่มกันแล้วค่ะ คนแรก น้องผู้หญิง เอ้ยลมเย็นมาก เสร็จแล้วนะคะสำหรับผมบ๊อบของน้อง คนแรกนะคะ สวยแล้วค่ะ <laughs> ยิ้มหน่อย โอเค อันนี้เป็นท่านที่สองนะคะ อันนี้ทรงเดิมของเขานะคะ เดี๋ยวรอดูอีกที คนที่สองเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ พี่ดู พี่ ถืออะไรคะ
โอเคพี่
โอเค โอเค พี่เขาบอกว่าโอเค โอเค คนที่สองเสร็จแล้วโอเคขณะนี้ก็รอคิวต่อไปนะคะ ได้สองคนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เพื่อนๆก็ตัดอยู่ อ้าว อันนี้ก็เป็นขั้น ป้าเขาจะตัด ทรงเดิมแล้วก็
ได้
เดี๋ยวน้องจะตัดให้
โอเคน้องจะเอานานไหม
ประสาทเริ่มจะไม่สัมผัส
โอเคแล้วใช่ไหม
ดูสวยแหละ ทรงเดิม เบาไหมคะ
เบา ป้าตื่นมาไม่มองหัวปล่อยมัน
โอเค สวยงามเลยค่ะ
น้องน้องหนูต้องอุ้มเขาไว้อะค่ะลูก เออเดี๋ยวก่อนน้อยพี่ก็บอกอุ้มเขาไว้มันจะได้ตัดง่ายกว่า อุ้มเขาไว้แล้ว
อุ้มไว้ก่อน
เออ
มันกดยังไงวะให้มีแป้ง
มือก็จะช่วยด้วยนะน่ะ
ไม่
แป้งเข้า จมูกน้อง
อ้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวกินขนมนะ ขนมมาถือไว้ถือไว้ถือไว้เออถือไว้นะ เก่งจังเลย เออได้แล้ว น่ะ เดี๋ยวกินขนม เออ
หลอกเอาเขาไม่เอาขนมมาหลอกเด็กเราจะเอาไปอะไรไปหลอกเด็กดีวะ
นั่งไว้ก่อนนั่งก่อนเขายอมแล้วเห็นไหมขนมไปหลอก
ให้น้องยืนแล้วก็โอเค
เดี๋ยวกินขนมเดี๋ยวกินขนม
เร็วๆ ไอ้น้อย เออ นั่นต้องให้พ่อ ให้ตาเหรอคะ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนะลูกอีกนิดเดียวนะปื้ดเลยปื้ดเลย ขนมนมเอาเขาแกะขนมให้อยู่แกะขนมให้อยู่แป๊บนึง ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ตัดไปนะ
น้อยเอานะ
ตัดผมไหมคะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลูกน้อยนี่ไล่ลงอย่างนี้เลยแล้วตัดให้เขาเลยเนี่ย ให้มันจริงไงเฉยๆ
อ้าว ทำไมลูก ต้องล็อกหน้าไว้อะครับล็อกหน้าไว้ ล็อกหน้าไว้
เสร็จแล้ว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 เอาแกะขนมให้หน่อยแกะขนมให้หน่อย เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ โอ้ได้เยอะแล้ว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  แกะขนมให้หน่อยแกะขนมให้หน่อย
แกะ
พอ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 
นี่ก็เป็นอีกคนนึง เดี๋ยวก็จะตัดทรง คล้ายๆทรงนักเรียนแต่ว่ายาวหน่อยนะคะ โอเคเขาก็จะได้ทรง skin fade นะคะคนนี้ โอเคไหมคะ
โอเค
You like ไหม You like